จากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจากบัวใหญ่ ขามสแกแสงใช่ไหม แน่ขามสแกแสงมา ซื้อโรตารี่นะครับ ขนาด1.80 เมตรท่ามกลางสายฝน เอากลับเลยครับกลับเลย นะครับ ทางร้านลีมอเตอร์กราบขอบพระคุณนะครับนี่กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับฝนตกก็ยังมาอุดหนุนกันนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับกำลังมานะครับ ลูกค้ากำลังมารับอีกหนึ่งตัว นะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ไปขามทะเล สูงหน่อยสูงหน่อย ครับ เอียงมาพี่พงษ์ นี่ก็มารับโรตารี่เหมือนกันนะครับ จากชัยภูมินะครับ จากชัยภูมิหนองบัวละเหวนะครับมา
บัวละเว
ฮะ
หนองบัวละเว
หนองบัวละเหว <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
นี่ก็อยู่ติดชัยภูมิกันนี่แหล้ว
อ๋อมาติดนี่ก็ติดชัยภูมิเหมือนกันนะครับมา
เนินสง่าติดเนินสง่าแล้ว
นี่ครับขอบพระคุณนะครับ จากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ